วัน Signature Snooker Club ไว้นะครับ เดี๋ยวมีอีกแน่นอนครับ ผมเชื่อมีอีกแน่นอน พี่กบแทงมือซ้ายด้วยนะครับ
กบทรงศิลป์หรือเปล่าครับเนี่ย
คนละคน
ไม่ใช่ใช่ไหม ถือว่ากันดีเลยครับลุง
ถูกต้อง
พลิกเลยอยู่หลังช่อง
อาตองถือยิ้มออกมาเลยฮะ เอาไซส์ตบครับ
โอ้โห สุดยอดครับลูกนี้
ลูกนี้นี่ต้องพอดี เหลี่ยมพอดี ทุกอย่างต้องพอดีหมดนะครับ
ใช่ใช่ออกคิวยากมากครับลูก
ใช่ครับ ปัก
บางไปนิดเดียวครับผม อ่ะโอกาสคุณกบแล้วครับ
ถูกต้องครับ เพราะว่าอาต๋องต้องปล่อยให้แฟนๆแทงบ้างนะครับ
ใช่ครับไม่ใช่ว่าแทงอยู่คนเดียวครับผม
ใช่ครับ ถ้าเดินแทงอยู่คนเดียวนี่ โอ้โห ไม่ได้นะฮะ
แต่ถ้าเป็นผมผมชอบนะครับ เพราะว่าเราได้ดู The Idol แทง สดๆเลยนะครับผม
เออ
ถึงเราจะไม่ได้แทงก็ตาม
โอ้โห
เพราะผมเป็นประจำครับผม
โอ้ช่วงเช้าต้องเดินแทงอย่างเดียว เจ็ดสิบ หกสิบ นะ เบรกดีมากเลย
ผมดูเขาประจำเลยครับตอนซ้อมกับแก
ตังน้ำเงินนะลูกนี้ โอ้เขี่ยเลยนะครับ โอ้โห
แม่นๆครับ
เจตนาของอาต๋องเนี่ยจะเขี่ยประมาณสักครึ่งใบบางๆหน่อย กินชมพูหลุมกลาง
ใช่หลุมกลาง
แต่ไม่ใช่ปัญหาครับ อื้อหือ
โอ้โห
เอา
ป้าก็ตรงมุมกล้องด้วยดิ เออ
ลงเข้าไม้เนี่ย
มุมกล้องสวยมากครับต้องขอบคุณ Snooker Society นะครับผม เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนฉายาเป็นโตโต้ Society แล้วนะครับ
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอก แฟนไปเล่นอะไรอยู่นะ
ล้มผมเห็น
อ่า
เอาเอาต๋องขาวม้วนหน่อย ผม ผมรู้ แหม ไม่โชว์เลยครับผมแหม
หลุมกลางเล็กครับว่าต๋องบอก
ไลฟ์สดภาพคมชัดชกแหมไลฟ์สดภาพคมชัดขนาดนี้นะครับ ต้องขอบคุณ Snooker Society ด้วยนะครับ อ๋อ
ก็ฝากกดติดตามเพจ Snooker Society ด้วยนะครับผม จะได้ไลฟ์สด
ล่าสุดล่าสุดล่าสุดซื้อกล้องมาสามแสนกว่าครับยังไม่ได้ใช้เลยฮะยังหาแบตไม่เจอ นะฮะ
<laughs>
โอ้โหเป็นไงฮะโอ้โหเป็นไงพอพูดปุ๊บเอาใหญ่เลยครับเออ
สิบสาม
แหมสองนี่แกก็เขาเรียกว่าอะไรนะแม่นแปลกๆเหมือนกันนะเหวี่ยงไปเรื่อยลงไปเรื่อยนะเออ ดูดิฮะยึดหน่อยโอ้โห
โอ้โหลูกนี้สวยงาม ซีใช้ขวานิดๆตรงนี้
ลงอีกแกลูกนี้ฮะ
ตรงนี้ลงก็ น่าจะหมดนะครับ
อ๋อ
โอ้โห
ดูจากขาวเนี่ยแกแกไม่เอา <laughs> เอาครับพี่กบไป พี่กบแกดูเก่งๆนะ
ครับ
เออปกตินะ
ปกติครับแทงกับ The Idol นะครับ ไม่มีใครไม่รู้จักเขาจริงๆนะอาตอง
โอ้โหเป็นไงฮะมุมกล้องมีมุมสูงด้วยฮะ
โอ้โหเหมือนระดับโลกจริงๆครับผม
โอ้โห โอ้โห โอ้โหตอนนี้ในในห้องของมอนิเตอร์นี่ก็สับกล้องโชว์ใหญ่เลยครับผม
ใช้ยึดโอ้โหยึดเยอะเกินไปครับตรงนี้ อ่ะได้ ball in hand นะครับตรงนี้
ตั้งจัดจ่าครับพี่กบ อันนี้ถ้าเราไปแข่งกันจริงๆเนี่ยก็คือถ้าเป็นกติกา ball in hand เนี่ยไม่ใช่ลูกฟาวอยู่แล้วเราก็เอามือไปจับนี่เผลอๆเราฟาวอีกรอบหนึ่งใช่ไหม
ต้องต้องให้ผู้ตัดสินจับลูกขาวให้ให้มาให้เราก่อนนะครับ
ถูกต้อง ถูกต้องฮะถูกต้องฮะ
เสียดายครับลูกนี้
ดูจากมุมกล้องรู้เลยครับพี่กบนี่มือไม้สั่นไปหมดเลยฮะ
ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
<laughs> นี่ครับดูจากนี้นี่เห็นเลยฮะพี่กบมือไม้สั่นมากเลยฮะแทงไม่เล็งฮะ
ภาพชัดจริงครับชัดมากใช่ครับภาพ ชัดมากครับเพจ Snooker Society นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เม้นมาคุยเล่นกับพวกเราได้นะครับน้องพี่เจ
ใช่ครับมา ก็เขาเรียก
มาสอบถามความรู้ก็ได้ครับ
ใช่ครับสบายสบายฮะ อือหือ
อื้อหือ
อาต๋องทำหน้าสงสัยครับว่าลูกนี้ทำไมตัวเองแทงไม่ลงนะครับเมื่อกี้
ใจใจใจเย็นครับใจเย็นครับ
โอ้แต่ตอนแกตอนที่อาต๋องซ้อมข้างนอกแม่นมากนะผมผมนั่งดูอยู่
ครับ
ใช่เขี่ยอะไรก็ลงไปหมดเลย
ช่วงนี้กำลัง
ใช่แล้ว
ได้เหรียญทองมาด้วยเนาะ
ถูกต้องฮะถูกต้องอันอันนี้ถูกต้องแกแกบอกว่าอาต๋องแกบอกว่าเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะทำให้หัวใจชุ่มชื้นขึ้นมา
ความมั่นใจกำลัง ใช่ครับ
อ่า
เหมือนไฟลุกขึ้นมาใหม่เลย
ถูกต้องนะถูกต้องแกบอกว่าทุกอย่างก็เหมือนเดิมแหละแต่ว่าทำให้แบบหัวจิตหัวใจมีกำลังใจขึ้น
ใช่ครับสำคัญนะครับกำลังใจนี่สำคัญที่สุดของสนุกเกอร์เลย
ถูกต้องฮะน้องโต้เขาบอกว่าเอ่อทุกๆกีฬาเนี่ยเขาบอกแข่งกันสามด้านนะครับหนึ่งทักษะนะครับสองร่างกายสามจิตใจนะตอนนี้เนี่ยอาต๋องทักษะมีแล้วร่างกายก็แกแกวิ่งด้วยนะครับผมสอบถามคราวนี้ก็เนี่ยแหละจิตใจได้เหรียญมาด้วยโอ้โห
ครับ
แทงใหญ่เลยคราวนี้อ้าวพี่กบ
เห็นไหมครับเนี่ยลูกนี้น่าจะไม่เห็นนะครับอ่ะแกแล้วมาเข้าสนุกต่อหรือเปล่าโอ้ชิ่งเดี่ยวสุดยอดแล้วครับลูกนี้เอาละครับพี่กบตบหน่อยครับเอาลั่นครับลูกนี้
แหมมือไม้สั่นไปหมดฮะ
ลั่นครับสั่น ลั่นอย่างนี้ก็น่าจะไม่ได้แทงแล้วครับลูกนี้เอาแต่ยังยังกักอยู่ครับลูกนี้เจ้าตัวยิ้มเลยนะฮะน่าจะเป็นช็อตสุดท้ายนะครับของเขา
ครับเอาต่องวนโชว์ผมหน่อยสิ
ดูครับตรงนี้วนแล้ว
แหมปิ้งปิ้งโอ้โหโอ้โห
ยิง โอ้โห
ไปครับลูกเบิ้ลเหมือนลูกจ่อครับ
สวยงามครับลูกนี้
เห็นไหมโอ้โหเหมือนผมอ่านใจได้เลยอะ